มะเขือทุกชนิดเหมาะสำหรับปลูกในกระถางนะคะ ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ จะปลูกมะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือยาวในกระถาง รวมถึงมะเขือปุยฝ้ายนะคะ นี่จะเป็นมะเขือในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อน ใบค่อนข้างดกนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นมะเขือพวงต้นแม่เห็นไหมคะ ต้นพันธุ์เลยค่ะ ที่เกิดจากเมล็ด เป็นเมล็ดที่ประมาณว่านกนะคะ นกได้คาบมาแล้วก็มาถ่ายมูลใส่กระถาง แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะได้พันธุ์ของมะเขือพวงไว้ปักชำอีกหลายต้นนะคะ นี่จะเป็นมะเขือเปราะในกระถางนะคะ มะเขือเปราะในกระถางประมาณว่า เอ่อ อันนี้ปลูกแม่มะลิซ้อนเก็บเมล็ดเองนะคะ จะมาถ่ายคลิปให้ดูว่ามะเขือทุกชนิดสามารถปลูกในกระถางได้ ในปีนี้แม่มะลิซ้อนปลูกมะเขือในกระถางแค่สองชนิด ก็คือมะเขือเปราะกับมะเขือพวง นี่เห็นไหมคะ มะเขือเปราะ พันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์คางคกนะคะ พันธุ์คางคก พันธุ์คางกบ ลายๆนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บแล้วก็จะมาบอกว่ามะเขือปลูกในกระถางได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือชนิดใดปลูกในกระถางได้กินหมด พ่อแม่มะลิซ้อนผ่านการทดลองปลูกมาแล้ว ประมาณสองปีนะคะ แล้วก็ปลูกอายุยืนด้วยนะคะ ปลูกในกระถางน่ะ บางต้นนะคะ มีอายุเกือบสองปี แม่มะลิซ้อนไม่ได้ใช้กรรไกรตัด ใช้มือดึง ถ้าดึงมะเขือให้ดึงขึ้นนะคะ แล้วบังเอิญมือซ้ายจับกล้อง มือขวาดึง ก็เลยไม่มีมือที่จะไปประคองต้นมะเขือ ก็ดึงค่อนข้างยากหน่อย ทำให้ลูกเล็กๆกับดอกมะเขือหลุดร่วงบ้างนะคะ นี่เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนปลูกลงกระถาง เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเองนะคะ แล้วเหมือนประมาณว่าจะกลายพันธุ์นะคะ ปลูกครั้งแรก ปลูกปีที่หนึ่ง จะซื้อเมล็ดพันธุ์มาจาก อ่า ร้านขายเมล็ดพันธุ์ ซึ่งทางบริษัทเขาใส่ซองขาย แม่มะลิซ้อนก็ไม่บอกหรอกนะคะ ว่าเป็นบริษัทอะไรจำชื่อบริษัทไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็นำมาปลูกแล้วก็มาเก็บเมล็ดแก่ แล้วก็มาปลูกรุ่นที่สอง อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะ ที่เก็บเมล็ดพันธุ์เองปลูกในครั้งแรก ลูกจะใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เก็บกินครั้งที่สาม ปลูกรุ่นที่สอง เก็บกินครั้งที่สาม มะเขือนี้จะชอบฤดูฝนมากเลยนะคะ ฝนตกกระหน่ำลงเท่าไหร่ มะเขือจะไม่สลดเลยค่ะ มะเขือชอบฤดูฝน แล้วก็มะเขือชอบแดด นะคะ แล้วสามารถปลูกในกระถางได้ดีมาก จะกระถางประมาณ แปดถึงสิบสอง นิ้วก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระถางมังกรก็ได้ นี่จะเป็นใบมะเขือแม่มะลิซ้อนก็ยังไม่ได้ตัดแต่งใบออกนะคะ เคยตัดแต่งออกแล้วครั้งหนึ่งถ่ายคลิปให้ดูแล้ว วันนี้มาถ่ายคลิปการเก็บมะเขือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก็บครั้งนี้ก็กินได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เยอะอยู่ ก็จะเก็บทั้งหมด นี่จะปลูกไว้ในบ้าน เมื่อกี้ปลูกไว้นอกรั้วบ้าน ปลูกข้างรั้วนะคะ ปลูกลงกระถางไว้ในบ้าน ต้นจะไม่ค่อยโตเท่าอยู่ข้างนอก เพราะว่าในบ้านนี้รู้สึกว่าต้นไม้จะอัดแน่นเยอะไป ต้นผักผลไม้อัดแน่นเยอะไป มีทั้งต้นขนุน อ่า มีทั้งต้นลีลาวดี มีทั้งต้น มันเบอรี่ หลายอย่าง นี่ก็จะเป็นมะเขือที่ เอ่อ ปลูกใหม่ในปีนี้นะคะ แต่ต้นไม่โตเท่าไหร่ นี่จะเป็นต้นเก่านะคะ ต้นเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว แม่มะลิซ้อนก็หักกิ่งที่มันแห้งตายออก เขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เราก็หมั่นตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบออกนะคะ แล้วเขาก็จะมีลูกขึ้นมาใหม่ ถ้ามีเพี้ยแป้งนะคะ มะเขือ ใช้มือลูบออกเลยค่ะ เราปลูกไม่มี เราปลูกปริมาณไม่มาก อันนี้เป็นแมลงนะคะ เป็นแมลงน่าจะแมลง อืม เป็นสีส้มๆลายๆ น่าจะเป็น ไม่ ไม่ทราบว่าเป็นแมงอะไรเหมือนกัน แม่มะลิซ้อนก็ให้เขาอยู่ไปเกาะไป ค่ะ เพราะว่าไม่มีโทษเท่าไหร่ ถ้าเป็นแมลงพวกนี้ เขาจะเป็นระบบนิเวศของเขา มะเขือจะ จะเฉาตายกรณีที่มีเพี้ยแป้ง ถ้าเราเจอเพี้ยแป้งที่ใบมะเขือหรือที่ลำต้นมะเขือรีบเอามือลูบออกเลยนะคะ ใช้มือลูบๆออก ไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องใช้ยามาฉีดนะคะ นี่เป็นกิ่งก้านเก่าก็หักทิ้ง ให้มันผุแล้วล่ะค่ะ นี่เห็นไหมคะ เป็นเครื่องยืนยันเลยว่ามะเขือต้นนี้แม่มะลิซ้อนปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ครบสองปีแล้วนะคะ นี่เป็นปีที่สอง เราก็สามารถเก็บกินได้ตลอด เห็นไหมคะ นี่มีลูกด้วยนะคะ เห็นไหมลูกสวยเลย นี่เป็นลูก เป็นลูกที่เรียวสวย เพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมา เขาตัดแต่งพันธุกรรมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้ดูว่ามะเขือที่แม่มะลิซ้อนนำมาปลูกอ่ะ เขาตัดแต่งพันธุกรรมมาจากไหนนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกสวย ลูกมะเขือนะคะ ลูกมะเขือที่เกิดจากเมล็ดที่ซื้อมาจากบริษัทเนี่ย ลูกจะสวย แต่ว่าลูกมะเขือที่เกิดจากแม่มะลิซ้อนเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์รุ่นแรกที่ซื้อเมล็ดมาจากบริษัทแล้วก็มาเก็บเมล็ดพันธุ์เอง แล้วก็ตากแห้งเองนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็มาปลูกปีนี้ ก็จะเริ่มกลายพันธุ์ละ นี่จะเป็นมะเขือพวงนะคะ อ่า มะเขือพวงต้องใช้กรรไกรตัดหน่อยเหนียวมากนะคะ มะเขือพวงนี่จะเป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่ซึ่งเกิดจากการเพาะเมล็ดนกคาบมานะคะ แล้วก็มาถ่ายมูลใส่กระถางชวนชม ก็จะทำให้มะเขือพวงต้นนี้โตขึ้น นี้เป็นปีที่สามแล้วมะเขือพวงต้นแม่เป็นต้นตอที่แม่มะลิซ้อนใช้กิ่งไปปักชำตลอดนะคะ ก็จะตัดมะเขือพวงไปไว้กิน กินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็ทำเป็นใส่พะแนงหมูพะแนงเนื้อนะคะ ทำกินได้หลายอย่าง ถ้ามีเพี้ยแป้งแม่มะลิซ้อนก็จะลูบออก เห็นไหมคะ ลูบอย่างนี้ ถ้าใบที่ไม่สวยเราก็เด็ดทิ้งหรือว่าใช้กรรไกรตัดออก ถ้าเจอเพี้ยแป้งปุ๊บนี่ให้ลูบทิ้งเลย แล้วเขาก็จะไม่แพร่กระจาย อย่าปล่อยให้เขาแพร่กระจายออกไปนะคะ เพี้ยแป้ง แล้วเราจะกำจัดยาก นี่จะเป็นมะเขือรุ่นที่สอง ปีที่สองที่แม่มะลิซ้อนเก็บเมล็ดแล้วมาเพาะเองเห็นไหมคะ จะเป็นแฉกๆคล้ายๆมะเขือโบราณ เคยเห็นมะเขือโบราณไหมคะ ที่ลูกจะเป็นแฉกๆ อ่า แบนๆ คล้ายๆลูกฟักทองนะคะ นั่นแหละจะเป็นลักษณะนั้นนี่เห็นไหมคะ มันจะกลายพันธุ์กลับไปพันธุ์เดิมแล้วเห็นไหมคะ เป็นแฉกๆ เป็นร่องๆอันนี้เก็บรุ่นที่สองนะคะ นี่จะเป็นมะเขือที่สองปีที่แล้ว สามลูกนี้นะคะ เห็นไหม รูปกลมรีสวย เพราะว่าเป็นมะเขือ ที่แม่มะลิซ้อนซื้อเมล็ดมาจากบริษัทเขาใส่ซองมา ไม่จำไม่ได้แล้วว่าเป็นบริษัทไหนนะคะ แล้วนี่เป็นมะเขือที่เกิดจากแม่มะลิซ้อนเก็บเมล็ดพันธุ์เอง เริ่มจะกลายพันธุ์ไปเป็นมะเขือพันธุ์โบราณ อันนี้เก็บครั้งที่สามนะคะ เก็บครั้งแรกเนี่ยลูกจะเป็นแฉกนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ลูก ลูก เอ่อ ลูกจะเป็นแฉกคล้ายๆมะเขือโบราณนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นมะเขือพวง นี่ถ้าแม่มะลิซ้อนกินนะคะ ส่วนมากก็กินคนสองคนก็กินได้สองสามครั้งได้เยอะอยู่นะคะ ถ้าช่วงไหนกินไม่ทันก็จะเก็บแจกเพื่อนบ้าน มะเขือถึงแม้ว่าจะกลายพันธุ์เป็น เอ่อ คล้ายๆมะเขือพันธุ์โบราณ แต่ความกรอบความอร่อยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์เขาจะเริ่มเป็นร่องเป็นแฉกคล้ายๆฟักทองนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาเล่าให้ฟังว่าการที่เราจะปลูกพืชปลูกผักเนี่ย เราไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อเมล็ดเสมอไปนะคะ เราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วยตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักสลัดหรือแม้ว่ามะเขือนะคะ ถ้าผักชนิดใดเราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้เราเก็บเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อแล้วเราก็จะได้พันธุ์โบราณของเรากลับคืนมา ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ แม่มะลิซ้อนเคยศึกษามาว่า ถ้าเราปลูกสักห้ารุ่นห้าครั้ง เก็บเมล็ดปลูกสักห้ารุ่นห้าครั้ง เราจะได้พันธุ์โบราณของเรากลับคืนมา และอีกประการหนึ่ง แม่มะลิซ้อนขอสรุปว่ามะเขือปลูกในกระถางได้ดีมาก และยืนต้นได้หลายปีมากกว่าหนึ่งปี วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ